วินแดดหลบแดดฮะหลบแดด แดดสุดยอดมากเลยอ่ะเบื้องท้องฟ้านะไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลยอ่ะเป็นลม บ่อไปบอบไปมันเมือยมันแดดมันแดดบ่ไริไป เพราะว่าถ้าไปตีก๊อบมันกระ้องยางมากงั้นนี่ก็ยยางอีกก็เลยเอาเลือกเอาสักยางหนึ่งที่ไปสองยางบ่ได้หรอกตายตายแน่ๆเลยไปประหยัดสนใจคนไหนติดต่อได้มีแต่คุณอ้วๆ ไม่ได้หุ่นอวบอวบยันยคอยวินแดดถ้าวไม่กินตำมะพร้าวไม่กินขขาวปลาไม่กินเขาปลามะควกมะไก่ไม่กินดอกไม่กินดอกดอกไม่กินเขาปลา <laughs> โอ้กทีเ่เป็นโลมออกจากออกจากโฮมก็ได้เลยอวินน่ะ <od> อ่านไม่ออกอสักตัวเลยมันขาวไปหมดเลยนะตาจะบอดอ่ะตาจะบอดได้แหละเพราะเคยเห็นแดดปันสุดยอดแดดเลยอ่ะไ <s> ม่แอบอยู่ร้านค้า <m> มันมมี่โม ยังแต่ว่าขาวอีกบเลยอ่ะขาวจุ๋ยเลยอ่ะอวินวินแดงยาย,ย,ยสุขายายสุขายายสุขาไปไหนวันนี้ ยายสุขาโกหกสามีว่าอะไรนะยิ้มเสียงไว้นะพี่จะเสียงฝรั่งโซ่กันมากบังรถหรือมากบังกูบ้างโอ้ยคอยวิ่นแดดโบวอนสวัสดีค่ะอบายัุขสวัสดีค่ะมาดามสุดสวย ไปไปตีก้อนมันมอันตายแล้วมันออกองอม่าได้มันแดดตาจะบอดตาแบบตาบ่าบเคยออกแดดอ่ะมันหลบไงมันหลบอยู่ในร้านค้าเขามันม,ม่มีิมมันไม่มีลมเลยอ่ะ เพราะว่สนใจเลยรถแล้วเพราะว่าสนใจเลยมาาาเอิ่อผู้บ่าว๋าอ๋ออ๋ออ๋อาหาเศออ มีแต่มหาเศรษฐีมาเลือกเอาไฟกระได้โอ้ยคุยวินแดดโอ้ยวิน อย่าสิว่าเ่าพามาเบิ่งรถพามาเบิ่งรถอยู่เลยมันแดดมันแดดแดดคักแดดเนี่ยเรเคยเห็นยอะเมียดอินเตอร์เห็นเะค่ไเสียบ่ ย้ที่บถกันเี๋ยวเวียนอินซ่ะโอ้ตาบอดแลค่ะแดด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 ไม่เคยเห็นแดดอะไรขนาดนี้ Hoang thanh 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 hoang thanh

ไอ้ประหยะัดจะยับเอา,าปลาพาย้อนแดน <c oughs> <c oughs> ร้อนค่ะมันร้อนเอาคันนี้มาเอาคันแดงนี่แหละมามวกแดงแดงนี่แหละ <c oughs> มันห้อนมันห้อนค่ะมันห้อนปลาจะบอดเลยอะ่ะไปหี่ตาบึ้งอะ่ะตัวนังเสือแสบปลาเลยอะ่ะ <c oughs> แล้วบิ้งทองฟ้านะทองฟ้าขาวแบบบ่มีอย่างมาปีเลยอะ่ะ เมื่อเศร้าอ่ะค,คึมแดดออกแล้วก็มักคึมมั่เมิดฝนลิ้นสวยๆมาโ<ว>อ้ยอย่าบ้าแตา่น้ำอากาศบ้านนี่อากาศมันโอเคอยู่แล้วแต่ว่าให้แดดบสก็นี่แน่จักน้อยมันจะโอเคนะอันนี้มันแดดแบบโอ้ แดดโบดเลยอ่ะเขาเปิดเพลงเลยปิดเสียงไว้เขาเปิดเพลงฟ้าลังต้องฟ้านะสะอ่อนท่องฟ้านะอ้บาดบ่มีอย่างซะ เอาสีแดงกับสีขาวมาเขาเอาไปเทสรถอยู่เขาเอาไปตรวจไงเอาไปเช็คไงเช็คช่วงล่างรถเก่ารถบอลล้านรถแต่งรถอย่างนี้ยเอามาตรวจว่าภัยแค่ลูกนู่๋อ้